ไหลมาเรื่อย อุ๊ย พับมาสวย นี่เนี่ย คูณสี่ ไปกันต่อค่ะ คูณมาเยอะแล้ว โอ้โห ไหลนิ่งเลย มาอีกไหม อ่ะ ได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสิบหกแล้วนะ มาเขาให้ ไหลมาอีกที โอ้โห สวย เก้าสิบ อือหือ เสียดายแซลมอนไม่ลงอ่ะ อ่า มาอีกเท่าไหร่ อึ้ง สองร้อยสิบหก ไปต่อค่ะ สุดท้ายแล้ว ปึ้งมา คูณ ไหลทีไหม อ่ะ ไหลได้อยู่ อ่ะ สวย ไม้นี้แหละ นี่ ส่งท้ายให้หน่อยจ้ะ มาอีก คูณไปจ้ะ โอ้โห สวยจึ้ง ไม้ส่งท้ายนี่สวยนะ ส่งท้ายนี่สวยเลย อ่า เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะเจ็ดร้อยห้าสิบหก โอเคค่ะทุกคน เบสเสร็จนะคะ ฟรีนี้ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ไปต่อสิจ้ารออะไร ไปต่อสิจ้ารออะไร โอ้โห นิ่งกิฟ โดนเอาคืนเบสสามสิบหรือเปล่าเนาะ สี่สิบปะ ไม่อยู่แล้ว ไปสี่สิบดีกว่า ปึ๊บ ไม้นี้แหละ สวย อืม โอ้โห ทำถึง แปดร้อย ไปต่อค่ะ ปึ๊บ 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 อือหือ ไงเป็นอย่างนั้น ไงเป็นอย่างนั้น โดนเราคืนเหรอ มา ไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละ มึง โอ้โห ไม้เดียวรอดเลย อ่า ไม้นี้ได้เงินรางวัล super mega มานะคะ สองพัน กับอีก แปดสิบ โอเคค่ะทุกคนเป็นเสร็จแล้ววันนี้กำไรฟันไปประมาณ สามพัน หน่อยๆ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาแฝงแต่อย่างใด ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับน้องเนสสายป่านสายจอยสายใจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเกม Lucky Neko นะคะ หรือ Neko น้ำโชคของค่าย พี จี นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด ห้าร้อย บาท ก่อนอื่นมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อน ตามสูตรนะคะจะเป็น สิบ เจ คิว เค เอ นะคะ มีลูกข้าวปั้นซูชิเนาะ มีพัดนะคะ โคมไฟกรอง โซนสูงสุดนะคะ จะเป็นลูกแมวสีทองนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสายลักวาย แล้วก็อันนี้จะเป็นสายลัก scatter นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย ขออนุญาตเปิดไปที่ bet ห้ากันก่อนค่ะ สักสิบหมุน มาดูแมวแมวกันค่ะทุกคน